เอาละได้เวลาตายละ ก็มาดิครับ
เฮ้ยลบมาโอ้ยบาดเจ็บว่ะต้องไปหาดาชาละ
เฮ้ยโยมาชบโปรเดี๋ยวนะมึงเป็นใครอ่ะแล้วมึงมาฐานกูได้ไงอ่ะอ้าวฟักมันเข้ามาได้ไงอ่ะอ๋อเห็นประตูมันเปิดไปอ่ะก็เลยเข้าไป เออกูเช็คก็ได้กูเช็คก็ได้ ไปดูหน่อยซิว่าสถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เฮียละโอ้น่าสนใจเฮียละพวกมันมีเต็มทั่วโลกเลย